สวัสดีจ้ะสวัสดีจ้ะทุกคนมาจ้ะวันนี้จอยจะทำผัดไทยจ้ะ ผัดไทยก็จะสไตล์จอยนี่แหละจ้ะเนาะ เพราะว่าไอเนี่ยจ้ะ มันไม่มีถั่วงอกจ้ะนะจอยไม่มีถั่วงอกจอยก็จะใช้กระหล่ำปีจะแทนจ้ะเนี่ย กระหล่ำปีกับแครอทแทนจ้ะเพื่อนๆนะ ใส่ไป ต้นหอมเล็กๆไม่มีก็ต้นหอมใหญ่ๆนี่แหละจ้ะ ผักอะไรก็ใส่ไปได้จ้ะถ้าเราจะกินเพื่อนๆดัดแปลงไปจ้ะ จอยจะทำผัดไทยกุ้งสดจ้ะวันนี้ หั่นผักจ้ะ มีกุ้งสดจ้ะ ต้นหอม ถั่วงอกไม่มีก็ดัดแปลงใช้กะหล่ำปีแทนกับแครอทจ้ะ จะใช้ เส้นผัดไทยก็ได้ เส้นหมี่ก็ได้หรือไม่ก็วุ้นเส้นก็ได้จ้ะนะเพื่อนๆจะใช้เส้นอะไรก็ได้จ้ะแล้วแต่เราจะกินเนาะ จอยจะใช้ ไอ้นี่จ้ะน้ำผัดไทยของโลโบจ้ะเพราะว่ามันเข้มข้นอร่อยนะเพื่อนๆนะ แล้วก็กุ้งแห้งตัวเล็กจ้ะไข่ไก่3ฟองจ้ะ ผัดกุ้งก่อนจ้ะ ทำกุ้งให้สุกก่อนเนาะ ส่วนใหญ่จอยไม่ค่อยได้ใส่กุ้งหรอกจ้ะจอยก็จะผัดแบบใส่ผักอย่างเดียวจ้ะเพื่อนๆใส่ผักใส่ไข่ประมาณนี้จ้ะนะ กุ้งก็นานๆทีจ้ะ ที่จอยทำให้สุกก่อนเพราะว่าอาหารทะเลมันต้องทำให้สุกจ้ะเพื่อนๆนะเดี๋ยวท้องจะเสียจ้ะ ผัดให้สุกก่อน แล้วก็พักไว้แล้วเราก็มาทำผัดไทยทีหลังจ้ะ ถ้าไม่ทอดก็ลวกก็ได้นะเพื่อนๆนะลวกก็จะ ไวกว่าเอามาทอดนะ ใครจะใส่ไข่ก่อนหรือใส่หลังก็ได้นะเพื่อนๆนะจอยชอบให้มัน สุกก่อนจ้ะแล้วค่อยมาใส่เส้น ใส่ผัดไข่กับน้ำมันพืชก่อนจ้ะหรือน้ำมันกุ้งที่แบบ ที่เราผัดกุ้งเมื่อกี้จ้ะนะ จอยไม่ใส่กระเทียมนะเพื่อนๆ จอยไม่ใส่กระเทียมสับจ้ะใครจะใส่ก็ได้จ้ะ จอยจะใส่ผักที่ว่าเนื้อแข็งลงไปก่อนจ้ะ ก็ ไอ้นี่จ้ะ แครอทจ้ะ อยู่เมืองนอกมันหาถั่วงอกยากจ้ะ แล้วช่วงนี้ล็อกดาวน์ด้วยจ้ะไม่ค่อยอยากออกไปไหนจ้ะเพื่อนๆ จะออกไปซื้ออย่างสองอย่างอย่างเงี้ยมันก็เสียเวลาเนาะ ก็เอาผักที่มีอยู่ในตู้เย็นนี่แหละจ้ะมาทำจ้ะ ก็อร่อยเหมือนเดิมขอให้น้ำซอสอร่อยก็ทุกอย่างก็อร่อยจ้ะ กินกัน4คนจ้ะนะทำเยอะๆเลยจ้ะ เส้นเหลือก็เก็บเอาไว้ทำอย่างอื่นได้จ้ะ ใส่น้ำซอสลงไปเลยจ้ะ จอยใช้2ซองนะเพื่อนๆนะ ใช้2ซองจ้ะ ซองเดียวไม่พอเพราะทำเยอะจ้ะ กระทะนี้ก็กินได้ประมาณ 6-7 คนนะจ๊ะ เราจะใส่ผักลงไปด้วยจ้ะข้างๆเนาะแล้วก็เอาไว้กินสดด้วยจ้ะ นี่จ้ะ จอยก็ใช้เส้นอย่างเงี้ยเพื่อนๆนะมันแบบใช้มาหลายยี่ห้อนะเพื่อนๆมียี่ห้ออะไรจอยก็ใช้จ้ะ อันนี้เส้นจันตาสิงห์มั้งเนี่ย บางทีก็ใช้ตาช้างจ้ะ แล้วจอยก็จะโรยด้วยไอ้นี่ด้วยจ้ะ กุ้งแดงเนี่ยจ้ะกุ้งฝอยจอยก็เอามาจากเมืองไทยเนาะ ใส่ลงไปจ้ะ ไม่มีก็ไม่ต้องใส่จ้ะ ผักไม่ต้องให้สุกมากจ้ะนะเพื่อนๆ เนี่ยไข่มันก็จะไม่มาจับกับเส้นไงเพื่อนๆถ้าเราผัดไข่ก่อนอะ มันจะไม่มาจับให้เส้นหมี่แฉะไง จอยถึงผัดซะไอ้ไข่ ก่อนทุกครั้งตอนผัดหมี่ผัดข้าวอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่คนชอบไง นะจอยก็ไม่สามารถที่จะบอกใครได้ว่าต้องทำยังไง ต้นหอมจ้ะ ใส่ลงไป ส่วนใหญ่ฝรั่งเขาจะกิน ต้องผัดให้สุกก่อนจะต้นหอมเขาไม่ได้มากินสดเหมือนเราไงเพื่อนๆนะ เขาจะไม่ มากินแบบ แอมเหมือนเราอะ เรานี่ชอบต้นหอมมาแอมกินกับผัดไทยเนาะหัวปีอะไรอย่างเงี้ย กุ้ยช่ายอย่างเงี้ย แต่อันนี้คือผัดให้เขาสุกสักหน่อยจ้ะมันจะได้ไม่ ขืนน่ะเขาเรียกอะไรอะ ไม่มีกลิ่นขิวอะจ้ะ กลิ่นหืนนั่นแหละเนาะ <laughs> ขิวฮะ เพื่อนๆคงงงเนาะอะไรขิวๆเนี่ย นี่จ้ะ เสร็จแล้วก็เอากุ้งจ้ะลง ตกแต่ง จอยเอากระดาษไขนะเพื่อนๆนะกระดาษที่เอาไว้ทำขนมนั่นแหละจ้ะทำห่อไอ้รอง แม่พิมพ์มาจ้ะ นะ เอาลงเอารองจ้ะเพราะว่าถาดนี่เขามีสีเนาะเดี๋ยวมันมีสีมันจะอันตรายจ้ะนะ ไม่มีถั่วงอกก็ กระหล่ำปีจ้ะ ใส่ลงไป กระหล่ำปีก็มีทั้งผัดผสมกับหมี่แล้ว แล้วก็ มีแบบไว้กินสดจ้ะ โรยด้วยต้นหอมจ้ะ ใส่ไป จอยก็จะใส่ประมาณนิดนิดนิดหน่อยหน่อยๆจ้ะเพื่อนๆ โรยด้วยถั่วจ้ะ อันนี้ก็คือผงโลโบอย่างเงี้ยก็จะมีถั่วมาเรียบร้อยเลยนะเพื่อนๆนะ แล้วก็โรยถั่วลงไปจ้ะ ไม่ต้องเสียเวลาไปตำอะไรมากมายเพื่อนๆ อันนี้กินถั่วก็แบบสดๆใหม่ๆจ้ะ เนี่ยจ้ะ สุกแล้วจ้ะผัดไทย ผัดไทยกุ้งสดจ้ะ ถาดนี้ก็คือกินได้4-5 คน6 คนนะเพื่อนๆนะ ดูสีสันจ้ะ ไม่มีถั่วงอกก็กะหล่ำปีแทนจ้ะนะ แล้วก็ต้นหอม โอเคยังไงจอยฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์และกดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะทุกคน